สวัสดีตอน 3 ทุ่มพี่น้อง ลุงทองกะลงมานาเนาะครับผม เพราะว่าฝนได้ตกลงมาอย่างหนักเลยพี่น้อง ตกอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆ เนาะ ลุงทองก็ได้ลงมานาพี่น้อง น้ำท่วมทีบเลยพี่น้อง <laughs> น้ำหลายคักครับผม โอ้ ลุงทองก็บ่ได้ย่างออกไป ตอนนี้ก็ยังฝนยังตกอยู่เนาะครับผมนี่ ฝนยังตกอยู่ ลุงทองก็ได้มาเบิ่งเนาะครับผมว่าเพิ่นมาแฮงปานใดเนาะครับผม ลุงทองก็ได้เอาแงง เอาโต่งน้อย เอาโต่งน้อยมาโต่งนำพี่น้อง เดี๋ยวลุงทองสิพาย่างไปเบิ่งจักคราว ฝนก็ตกอยู่เนาะ ลุงทองก็บ่ได้เอาฮ่มมา ย้านไอ้โทรศัพท์เปียกเนาะครับผม เนาะครับผม ลุงทองพาไปเบิ่งไอ้คลองที่ลุงทองเฮ็ดส่งน้ำไว้เนาะครับผม ตอนนี้น้ำไหลอย่างหนักเลยพี่น้อง ครับผม แนมเห็นบ่น้อพี่น้องนี่ นี่ครับผม น้ำไหลอย่างหนักเลยนะครับผม พู้น พู้นแงงลุงทองโต่งไปพู้นละเนาะครับผม ลุงทองโต่งเสร็จแล้ว ลุงทองก็ยามเทื่อหนึ่งเนาะครับผม น้ำเลิกอยู่ประมาณเพียงเอวเนาะพี่น้องนี่ เนาะครับผม อ่ะ ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ลุงทองสิเข้าฮ่มก่อน โทรศัพท์เปียกครับผม